ขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัทเทวาหังมาริสามิ เราก็จะต้องตายอย่างนั้นเหมือนกัน นาทิเม อาทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อาวัสสังมายามาริตาพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณะเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง
ช้อนค่ะ อาหารเช้าแม่ชี
จ้าแม่ขาว
แม่ข้าว
นี่เราก็ใส่ ไม่ป้าตักไปเลยตักไปเลย นั่นนะตื่นมาตั้งแต่ไก่โหมาตักหิมะค่ะ
เช้ามา มาบวชชีแล้วก็ต้องมา
ไม่ใช่สะอาดแค่กายนะคะ พื้นที่ก็ต้องสะอาดด้วย
มาทำบุญช่วงหิมะตก วันอาทิตย์ตอนเช้า เจ็ดโมงฝ่าแล้วนะ นี่บริเวณที่จอดรถ ถ้าไม่ตักหิมะเดี๋ยว คนที่มาทำบุญญาติโยมก็จะ จะล้มนะคะ หิมะตกแค่วันเดียวเอง
วตาควรที่จะสังเวช อายังกายโย ร่างกายนี้ อาจิรังมิได้ตั้งอยู่นาน อาเปตวิญญาณโน ครั้นปราศจากวิญญา ชุโธอันเขาทิ้งเสียแล้ว อาทิเสสติ